โครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 2567 ประเภทคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับเขตตรวจราชการอำเภอบุ่งค้า จังหวัดบึงกาฬ ด้านการบริหารจัดการกองทุน ได้จัดตั้งคณะทำงานโดยมีนางคำกองพิมพ์สุวรรณเป็นหัวหน้าคณะทำงาน บทบาทหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องโครงการสมาชิกที่ยื่นกู้เบื้องต้น 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจสมาชิกและประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับกองทุน 3. ให้คำปรึกษาแนะนำสมาชิก 4. ประสานงานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนและสมาชิกในพื้นที่ตำบล 5. ติดตามการดำเนินงานของกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล 6. รายงานผลการดำเนินการปัญหาและอุปสรรค 7. ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามข้อบังคับหรือตามที่ คกส อกสจ อกสอ มอบหมาย ด้านการบริหารจัดการกองทุน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเดิ่น มีการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระ เป็นเงินจำนวน 141,986.76 บาท คิดเป็นร้อยละ 11.04 ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเดิ่น ได้ดำเนินการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดาจากสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป และจำนวนสมาชิกประเภทองค์กร ดังนี้ 1. จำนวนประชากรที่เป็นสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป มีทั้งหมดจำนวน 1,575 คน สมาชิกประเภทองค์กร ตำบลหนองเดิ่นมีทั้งหมด 8 องค์กร ด้านการส่งเสริมสนับสนุนเสริมสร้างอาชีพและรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการส่งเสริมสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพ และได้รับการอนุมัติจาก อกสจ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 20 โครงการ รวมเป็นเงินจำนวน 2,580,000 บาท โดยแบ่งประเภทโครงการ ดังนี้ ด้านเกษตรกรรมจำนวน 18 โครงการ ด้านหัตถกรรมจำนวน 1 โครงการ ด้านพาณิชยกรรมจำนวน 1 โครงการ ประเภทโครงการด้านเกษตรกรรม โครงการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ โครงการปลูกสับปะรด โครงการเลี้ยงหมูขุน โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เลี้ยงปลานิล โครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดินบ้านเทพมีชัย โครงการเลี้ยงสุกร โครงการกลุ่มปลูกกล้วยเชิงพาณิชย์ โครงการเลี้ยงปลาดุกบ่อดิน โครงการเลี้ยงโคพันธุ์พื้นเมืองเพื่อจำหน่าย โครงการเลี้ยงสุกร โครงการไก่พันธุ์ไข่ บ้านห้วยเล็บมือ โครงการเลี้ยงโคพันธุ์พื้นเมืองสตรีบ้านภูสวัสดิ์ โครงการเลี้ยงแพะพันธุ์เนื้อในสวนยางพาราบ้านห้วยเล็บมือ โครงการเลี้ยงโคพันธุ์พื้นเมืองเพื่อจำหน่าย โครงการปลูกสับปะรดบ้านภูสวัสดิ์ โครงการเลี้ยงโคเพื่อจำหน่าย โครงการเพาะเลี้ยงสุกรเพื่อจำหน่าย โครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดินบ้านเทพมีชัย ด้านหัตถกรรม โครงการกลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้าบ้านห้วยเล็บมือ ด้านพาณิชยกรรม โครงการกลุ่มผลิตของใช้ในครัวเรือน น้ำยาอเนกประสงค์ ด้านการพัฒนาสตรีและองค์กรสตรี มีการส่งเสริมให้สมาชิกประเภทองค์กรขอรับการสนับสนุนเงินอุดหนุน เพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี และได้รับการอนุมัติจาก อกสจ สตรีและองค์กรสตรีในตำบลที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพ และทักษะในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยเข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแก่กลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสตรี องค์กรสตรี และภาคีเครือข่ายอื่น ๆ ในพื้นที่ เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน โดยมีการประชุมแลกเปลี่ยนในการประชุมส่วนราชการและเครือข่ายต่างๆ มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมชุมชน มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีเงินออมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ด้านการประชาสัมพันธ์ มีช่องทางการสื่อสารการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้านสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หรือผู้มีส่วนร่วม เกี่ยวข้อง ผ่านแอปพลิเคชันไลน์กลุ่มสตรีตำบลหนองเดิ่น ด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเดิ่น ได้มีการปฏิบัติตามหน้าที่ดังนี้ 1. ตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุน เงินกองทุนหมุนเวียน เงินอุดหนุนจากกองทุน 2. การให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก 3. ประสานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ตำบล 4. ติดตามการดำเนินงานของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ตำบล 5. รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค ให้อกสอ.ได้ทราบ เทคนิควิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเขตพื้นที่ตำบลให้มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเดิ่น ได้มีการออกติดตามสมาชิกโดยการเยี่ยมเยือนถามไถ่ลงพื้นที่เพื่อสอบถามปัญหา เพื่อนำมาแจ้งรายงานผลการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรคให้อกสอ.ทราบ เพื่อหาแนวทางบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีต่อไป และมีการช่วยส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีกิจกรรมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เดือนละอย่างน้อย2ครั้ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ